Chef Long เช่นเคยทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัด งา หยิงหยางงานะครับ อันนี้งาดำ งาดำบด งาเนี่ยเราไปคั่วก่อน เสร็จแล้วมาบดนะครับ งา นี่งาขาวก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เป็นไก่นะครับ เปลี่ยนเป็นหมูก็ได้นะครับ มามีผัก เนาะแครอทกับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ต้นหอม ขิงซอย ขิงสับนะฮะ อ่า ข้าวเย็นนะครับ อ่า น้ำมันงา นะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับผม ปรุงรสด้วย อ่า คนอร์แล้วก็เกลือนะครับ อ่า วันนี้ข้าวผัด เพื่อสุขภาพ นะครับ งา กินดีกับลำไส้นะครับ มาดูกันนะครับผม วันนี้เราอย่างแรกไก่เราก็หั่นให้เม็ดก่อนเนาะ อันนี้ผมลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเนาะ ผมก็ลวกเรียบร้อยแล้วก็ หั่นเม็ดเรียบร้อย จะเอาเป็นสับก็ได้หรือเป็นชิ้นก็ได้นะ ไม่ไม่เป็นไร นะครับ อ่ามาดูกันผัดนะครับ เหมือนเดิมนะกระทะร้อนๆใส่น้ำมัน นะเรากระทะร้อนๆใส่น้ำมัน นะ กระทะจะไม่ติดนะครับอ่า อันนี้คือเคล็ดลับการใช้กระทะเนาะ อ่า แต่ต้องระวังนะครับอ่ามันร้อนต้องระวัง ไข่ไก่นะครับตามเช่นเดิม ผัดให้หอม ผัดไก่ให้หอมเลยไข่ไก่ให้หอมหอมเลย เอาใส่ลงไปเลย นะผัก ที่เราลวกเตรียมเรียบร้อย ร้อนเรียบร้อย ใส่ข้าวเลยครับ แตกต่างเท่าที่แล้วกับข้าวนะแตกต่างกันนะครับ อ่าค่อยๆคลุกมันนะครับ น้ำมันเราอย่าไปใส่เยอะเพราะเรามีน้ำมันงาด้วยนะ อ่าแล้วก็ผัดเปลี่ยน ผัดให้หอมหอม แต่ไม่สีสันนะครับข้าว ข้าวสีสันนะครับ อืม ผัดเรื่อยๆนะครับผัดให้หอม ผัดจนหอมข้าวผัด เพราะว่างาของเราคั่วแล้ว นะ เราก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มไปหน่อย ครับ สำคัญนะครับนี่ อ้าวทีนี้ นะเราเห็นแล้วมันหอมแล้วข้าวเราเป็นเม็ดเม็ดแยกทางกันแล้วนี่ งาดำบด งาขาวคั่ว ครับ รับรองจานนี้สุดยอดเลย นะ คนที่ชอบกินงานะ อ่า โอ้หอมงามากเลย นะครับ รสชาติหอมงาเลย เรารสชาติเราจะไม่ใส่แม็กกี้สีขาวนะเราเอา ปรุงด้วย อาคนอ แล้วก็เกลือนะครับ ถ้าใส่แม็กกี้ใส่อะไรไปแล้วมันจะตัดตัดกลิ่นงาออกนะ นะ ถ้าคุณที่ชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะฮะ เอาใส่ไปหน่อย คุณชอบ อ่า อ่าน่ากินนะครับ เห็นไหมครับโอ้โห สีสันนะเราชิมดูก่อนแอบชิมดู อืมเกลือหน่อยนึง อืม เกลือนิดนึง หอมหอม หอมงา แล้ว นะรสชาติเรียบร้อยพอต้นหอม อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวใส่จานนะครับอ่า นะไข่ ครับ ข้าวงาสองสี เออหลายสีเลยไม่ใช่สองสีแล้ว ยังไม่ผัดเสร็จแล้วกระทะยังไม่ติดเลยนะครับเพราะฉะนั้นว่านะ สำคัญมากกระทะร้อนร้อน นะใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราชิมดูก่อน ครับ อันนี้วิดีโอเปล่า เป็นเป็น